สาวเดือดจัดหลังเห็นรถตัวเองเคยถูกขโมยไป เอามาขับหน้าตาเฉย
ก่อน มาแล้วครับ ถ่ายรูปผมเลยครับ ไม่เป็นไร ไม่พี่จอดก่อนไม่มีอะไร พี่จอดก่อน จอดก่อน บอกให้จอด จอดไป ไม่ได้ตีขโมยรถ ขโมยรถ ขโมยรถ บอกให้จอดไง จอด จะจอดไหม จะจอดไหม เดี๋ยวมึงโดนแน่ เดี๋ยวมึง
เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน หญิงสาวรายหนึ่งในจังหวัดนครราชสีมา โพสต์คลิปเหตุการณ์ที่เรียกได้ว่าเป็นความบังเอิญในความโชคดีเลยก็ว่าได้ เมื่อเธอบังเอิญเจอรถจักรยานยนต์ของตัวเองที่ถูกขโมยไป และเธอก็จำป้ายทะเบียนและหมวกกันน็อกสีฟ้าของตัวเองได้เป็นอย่างดี จึงเกิดเหตุการณ์ชุลมุนขึ้นตามคลิป โดยจากคลิปจะเห็นได้ว่าชายสวมหมวกกันน็อกสีฟ้าแต่งตัวคล้ายเป็นพ่อค้า ส่วนจักรยานยนต์ของหญิงสาวล้มอยู่ข้างทาง หญิงสาวเจ้าของรถพยายามเรียกให้ชายคนนี้หยุดเพื่อพูดคุย แต่ชายคนนี้ดันมีพิรุธอย่างชัดเจน แถมยังวิ่งหนีเธออีกด้วย ซึ่งหญิงคนดังกล่าวจึงวิ่งตามไปพร้อมตะโกนให้ชาวบ้านรู้ว่าชายคนนี้เป็นหัวขโมย และให้ช่วยจับ แต่ด้วยที่ชายคนดังกล่าวอาศัยช่วงชุลมุนวิ่งหนี พร้อมกับตะโกนปฏิเสธว่าไม่ได้เป็นหัวขโมย พร้อมกับวิ่งหายเข้าไปในทุ่งโล่งบริเวณใกล้เคียง สามารถอ่านข่าวเพิ่มเติมและติดตามข่าวสารทั้งหมดได้ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ